ต่อจากนี้ไปท่านจะได้ฟังธรรมะเรื่อง เปลี่ยนชีวิตด้วยฤทธิ์ธรรม ตอนที่สอง โดยสมณะซาบซึ้งสิริเตโช ได้แสดงธรรมไว้เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านรับฟังได้ ณ บัดนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้ข้อที่สาม พระเจ้าท่านตรัสว่า จะต้องรู้จักประมาณ ในเรื่องของการกินการใช้ นะครอบครัวไหนจะตั้งอยู่ได้นาน โรงเรียนไหน นะจะเจริญรุ่งเรืองไปได้ยาวไกล ก็จะต้องรู้จักประมาณในเรื่องการกินการใช้ เริ่มจากตัวเราเองก่อน ทุกวันเนี่ยถามตัวเราเองว่าแค่เรื่องการกินเป็นยังไง กินฟุ่มเฟือยไหมกินสุรุ่ยสุร่ายไหมกินเล่นเล่นหัวหัวไหม เพราะภิกษุเนี่ย ก่อนฉันอาหารทุกครั้งพุทธเจ้าสอนเลย ว่าจะต้องหัดพิจารณาอาหารเราเรียกว่าปัจเจเวก นะถ้าเป็นภาษาพระนะ อาจจะต้องพิจารณาอาหาร พิจารณาอาหารเลยเพราะพวกอาตมาเนี่ยก่อนจะฉันอาหารเนี่ยจะต้องพิจารณาอาหารนี้ใครไม่พิจารณานี่ถือว่ามีความผิดนะ เพราะจะต้องพิจารณาอาหารเนี่ยเหมาะที่เราจะกินไหม กินไปเพื่อยังกายขันธ์นี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่กินเพื่อประดับเพื่อตกแต่งกินเล่นกินหัวอะไรต่างๆ กินเพื่อที่จะ เอ่อไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น อะไรเงี้ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดี เนี่ยจะต้องพิจารณาในการกิน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพุทธเจ้าท่านก็สอนอันนี้กับฆราวาสเหมือนกัน เนี่ยจะต้องรู้จักประมาณในการกิน กินเยอะไปหรือเปล่าทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้ อาตมาชอบ เรียกว่าทุกวันเนี้ยกินกันไม่มีมื้อ กินกันไม่มีมื้อคือกินจุบกินจิบไปเรื่อย ปรากฏว่าช่วงเข้าพรรษา ส่วนใหญ่นะเกือบทุกวัด ที่ที่ที่ยัง ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาดีอยู่ ทุกวัดจะมีการตั้งตบะ ไม่รู้เข้าใจคำว่าตบะไหม ใครๆยังไม่เข้าใจบ้างไหนลองคือคือไม่รู้ว่าตบะคืออะไร อ๋อหลายคนอยู่เหมือนกันนะตบะเนี่ยจริงๆมาจากคำภาษาบาลีว่าตโป ซึ่งแปลว่า ความเพียรหรือว่าเครื่องเผาผลาญกิเลส นี่คือความหมายของคำว่าตบะซึ่งแปลเป็นภาษาไทย นะแปลว่าเครื่องเผาผลาญกิเลส เพราะนั้นการมีตบะเนี่ยก็หมายถึงว่า เราจะตั้งอกตั้งใจเข้าพรรษาสามเดือนนี้ นะเขาก็ส่วนใหญ่เขาจะมาตั้งกับพระ หรือว่าบางคนก็เขียนมาเลยนะ ความตั้งใจที่จะทำดี พรรษานี้จะเลิกเหล้าเนี่ยเหมือนที่เขารณรงค์กันเนี่ยจะเลิกเหล้าจะเลิกบุหรี่จะเลิกการพนันจะเลิกอบายมุขอันนี้โดยทั่วๆไป แต่บางคนเนี่ยอบายมุขพวกนี้เขาไม่ติดละ เขาก็มาตั้งตบะว่า คือเขารู้นิสัยตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยอย่างเช่นอารมณ์ร้อนขี้โกรธ เขามาตั้งตบะว่าตลอดพรรษานี้ นะจะไม่โกรธ ถ้าวันไหนโกรธ จะกินแต่ข้าวเปล่า เขาก็จะตั้งตบะเพื่อที่จะแบบว่าแก้ไขตัวเองให้ได้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่บกพร่องของตัวเอง นะเนี่ยเนี่ยนี่แค่ยกตัวอย่างหรือบางคนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บป่วยบ้าง แต่ ขี้เกียจบริหารร่างกาย ขี้เกียจออกกำลังกาย เพราะจริงๆเนี่ยรู้นะไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้ถ้าเราบริหารร่างกายทุกเช้าหรือว่ามีเวลาเย็นตอนไหนบริหารร่างกายสุขภาพเราจะดีกว่านี้ รู้ แต่ขี้เกียจ บางคนก็บอกผมไม่ขี้เกียจนะผมขยันนะแต่ผมติดการงาน อาตมาก็บอกว่าแหมกูจะติดการงานจนกระทั่งหาเวลาเล็กๆน้อยๆห้านาทีบ้างสิบนาทีบ้างไม่ได้เหรอมาแกว่งแขนมา ลุกนั่งมาซิทอัพมาอะไรบ้างไม่ได้เฉลอ สักห้านาทีก็ได้สิบนาทีก็ได้เอาอย่างน้อยๆก็ยังได้เปลี่ยนอิริยาบถใช่ไหม นั่งทำงานนานๆเนี่ยสุขภาพเสียนะ จริงๆเนี่ยเขายังแนะนำเลยว่าเออนั่งทำงานนานๆเนี่ยบางทีสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าเปลี่ยนอิริยาบถคุณมาเดินก็ได้เดินแบบพระท่านก็ได้เดินจงกรม ใช่ไหม เดินจงกรมนี่ถือว่าเป็นการบริหารแบบของพระนะ การเดิน เอาเขามีนะ เดินแล้วอายุยืนยาวเดินแล้วโรคภัยไข้เจ็บหายก็มี แค่การเดินนี่แหละ แต่ บอกตรงๆเลยว่าบางทีคนเราขี้เกียจ รู้อยู่กับใจเลยบางทีนึกได้นะเออน่าจะบริหารร่างกายบ้างนะวันนี้ แต่ขี้เกียจ ก็เลยไม่ได้บริหาร เพราะฉะนั้น คนนี้บอกอ้าวพรรษาเนี่ยเขาจะตั้งตบะ จะบริหารร่างกายทุกวัน วันละอย่างน้อยๆยี่สิบนาทีเนี่ยเขาจะตั้งตบะ เพราะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอาตมายังรู้สึกว่าเออ คนนี้คนนี้เริ่มเริ่มรู้จักตัวเองละ นะรู้จักการกินรู้จักการใช้ชีวิตของตัวเองละ ที่จะใช้แล้วให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้น สมบูรณ์ขึ้นไม่ไปเจ็บป่วยได้ไข้เพราะคนที่ สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย จะปฏิบัติธรรมก็ทำได้ง่าย ส่วนคนเจ็บไข้ได้ป่วยนี่พุทธเจ้าตรัสเลย ว่าปฏิบัติธรรมได้ยาก คุณกระเสาะกระแสะไอ้โน่นไอ้นี่โอ้โหจะมาให้งดมาให้เว้นนั่นมันไม่ไหวละ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงด้วยถึงจะปฏิบัติธรรมได้ดีด้วย นะเพราะอันเนี้ยเรื่องการกิน อ่านะแล้วก็เรื่องของการ ใช้ ต่างๆกินคราวนี้เราเริ่มหัดมีมื้อขึ้นมา บางคนเนี่ยก็ชอบบ่นนะอ้วนอ้วนอยากจะลดอยากจะลดพุง นะแต่ก็กินอยู่เรื่อยเลยเพราะบางคนเขามาตั้งตบะ บอกอ่า ตลอดสามเดือนนี้จะตั้งใจกินให้เป็นมื้อ จะเลิกกินจุบจิบ อ่าบางคนเขากินสามมื้อ นะเอาสามมื้อก็สามมื้อแต่ไม่กินเล่นกินหัวนอกเวลาไม่กิน นะจะกินแต่ในเวลาเท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่มีบางคนนะบอกว่ากินมื้อเดียว แต่มื้อเดียวของเขานี่ยาวมากเลยนะเกือบทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นอย่างนี้ใช้ไม่ได้มื้อเดียวอันนี้ใช้ไม่ได้มื้อเดียวก็ที่เรากินปกตินี่แหละ นะกินเป็นมื้อเป็นคราวแต่ วิการะโภชนาคือคือไม่กินนอกเวลา ไม่กินนอกมื้อนอกเวลาของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปฝึกไปตั้งจิตตั้งใจ นะหรือว่าบางทีเคยกินยังไงอ่ะกินของโอ้โห ต้องกินของแพงๆนะเขาบอกว่าที่ไหนอร่อยโอ้โหต้องไปกินที่นั้น นะทั้งไปก็ไกลทั้งก็เสียเวลาคือเราติดรสชาติเราติดความอร่อยมาก นะเราติดไอ้ที่เขาโฆษณา มันก็เลยปรากฏว่าต้องต้องแสวงหาต้องไปกิน โน่นกินนี่กินนั่น เงินไม่มีวันพอใช้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเรื่องของการประหยัดทั้งเรื่องเงินทอง ประหยัดทั้งเรื่องสุขภาพกายแล้วก็ใจ จะไม่ต้องไปสูญเสียพวกนี้มาก นะเนี่ยเนี่ยอาตมาพูดคร่าวๆก็แล้วเป็นเรื่องของอาหารการกินหรือเรื่องของเครื่องใช้ต่างๆนะนั่นเป็นข้อที่สาม ส่วนข้อที่สี่ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญมากที่สุด ทั้งสามข้อนั้นเนี่ย จะสำเร็จผลไหม ถ้าทำข้อที่สี่เนี่ยอาตมาว่าถ้าทำข้อที่สี่เนี่ยรับรองเลยสำเร็จผลแน่ เพราะข้อที่สี่นี่พุทธเจ้าบอกว่า บ้านไหนครอบครัวไหน ที่จะอยู่ไปได้ยั่งยืนยาวนานเนี่ย จะต้อง ตั้งผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ย นะผู้ชายก็ตามผู้หญิงก็ตาม จะต้องเป็นผู้มีศีล อันนี้พระเจ้ากำหนดไว้เลย เพราะถ้าผู้เป็นใหญ่ในบ้านนั้นในครอบครัวนั้นในโรงเรียนนั้นหรือในประเทศนั้น ไม่เป็นคนมีศีลแล้วมันจะไปรอดยังไง อย่างนี้ก็ ยิ่งถ้าถ้าเป็นใหญ่ เป็นอะไรอ่ะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นอะไรที่ยิ่งมีอำนาจเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ในประเทศอย่างนี้ ยิ่งถ้าไม่มีศีลอย่างเงี้ย คุณคิดดูสิโครงการหรืออะไรต่างๆที่จะสนับสนุนประชาชนเนี่ย รับรองเลยในที่สุดหนีไม่พ้นอบายมุขเข้ามาแน่นอน อาจจะแบบสนับสนับสนุนอะไร คาสิโน สนับสนุน เปิดโรงเหล้า ซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้นะถ้าศึกษาธรรมะ นะมี พุทธศาสนาอยู่ในหัวใจก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่มันเป็นอบายมุขอ่ะ ใช่ไหมไม่ควรไปสนับสนุนหรอก คนจะติดกันบ้างก็ติดไปอ่ะ เท่าที่จะบอกจะแนะได้แต่ไม่ควรไปสนับสนุนใช่ไหมถ้าผู้เป็นใหญ่ เป็นผู้มีศีล แต่ถ้าไม่มีศีลอาตมาถึงบอก ยิ่งนานวันยิ่งนานเดือนยิ่งนานปี นะผู้เป็นใหญ่ภายในบ้านนั้น ก็จะยิ่ง เอาตามกิเลสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจะเรื่องหนังละครก็จะหยาบกร้านขึ้นเนี่ยจะสื่อต่างๆนี่จะยิ่งเลวร้ายขึ้น นะอาหารการกินชีวิตที่ใช้อยู่เป็นประจำนะจะเป็นกิเลสตัณหาอะไรพวกนี้จะหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่ได้มีศีลอยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่นี่เป็นข้อรวมยอด นะที่จะทำให้สามข้อต้นนั้นสำเร็จได้ เพราะฉะนั้น อาตมาเนี่ยเอาสี่ข้อนี้มาพูดโดยคร่าวๆให้พวกเราฟังเนี่ยเพื่อที่เราเผื่อจะได้แนวคิด นะที่จะแบบว่าเออ บางทีเราจะเอาไปบริหารตนล่ะ เราจะอยากจะให้เราเนี่ย นะอยู่ได้มั่นคงยาวนานหรือแม้แต่มีอายุได้ยืนยาวมีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยเอาสี่ข้อนี้ไปทำนะหรือเราอยู่ในครอบครัวไหนอยากจะให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญได้เอาสี่ข้อนี้ไปทำหรือเราอยู่ในโรงเรียนใช่ไหม เนี่ยครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะเราก็เอาสี่ข้อนี้ไปทำรับรอง นะโรงเรียนนั้นก็จะ เป็นอยู่ผาสุกขึ้น อาตมาก็อาจจะพูดไป ยาวนานพอสมควร นะใจจริงๆเนี่ยบอกแล้วไม่อยากมาพูดลักษณะนี้เลยอยากจะคุยกันมากกว่า วันช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ยอาตมาคิดว่า พวกเราที่บางทีฟังอาตมาไปแล้วอาจจะ ไม่เห็นด้วยหรืออาจจะคัด คัดค้านหรือคัดแย้งอะไรด้วยเนี่ยได้ เพราะอันนี้เป็นสิทธิอยู่แล้วทุกคนสามารถที่จะคิดตามที่ เรา มีเหตุผลอย่างของเรา นะต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเปิดเวลาว่าให้ให้แบบว่าซักถาม นะเผื่อใครที่คิดว่าอยากจะถามอะไรก็ก็เชิญได้เลย มีมาสองแผ่น สองแผ่นนี้รวมแล้วแปดข้อ
เผื่อเผื่อท่านคะเผื่อใครถามสดนะคะ
หนึ่ง อ๋อ อันนั้นเผื่อใครจะถามสดนะอันนี้หนึ่งมีผู้ถามว่า สีของจีวร ระหว่างสีเข้มกับสีอ่อน แตกต่างกันอย่างไร วงเล็บ พระระดับสูงของสถาบันก็ห่มอีกสีหนึ่ง ระดับ สมถะเหรอเขียน ระดับสมถะ ก็ใส่อีกสีหนึ่ง ไม่รู้จะจะเขียนมาถูกไหมนะ เออจริงๆสีจีวรเนี่ย มันมี เอ่อถ้าเราเรียกทั่วไปเนี่ย สี <coughs> สีน้ำตาลไหม หรือสีแก่นขนุนใช้ได้ สีแก่นขนุนคือสีเหลืองหม่นๆนะสีเหลืองแบบหม่นๆไม่รู้ไม่รู้ ใครใครพอจะเข้าใจไหม ถ้าอย่างนั้นใช้ได้คืออันนี้นี่อยู่ที่วินัยอยู่ที่การบัญญัติของพระพุทธเจ้า ถ้าบวชอยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยท่านห้ามไว้หลายสี สีแดงสีดำ สีเหลืองสีส้ม สีชมพูสี ฟ้าสีเขียวสีอะไรพวกเนี้ยที่ท่านบอกว่า ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ให้ใส่ไม่ให้ครองจีวรแบบนั้น นะอันนี้มันมีบัญญัติเพราะนั้นอันนี้ต้องทำตามบัญญัติอยู่แล้ว ที่พระเจ้าท่านกำหนดเอาไว้ เพียงแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยทั่วไปเราอาจจะค่อนข้างเห็นไปในเชิงสีขมิ้นสีส้มสีอะไร แต่จริงๆถ้าจะให้ถูกเนี่ยท่านน่าจะใช้ให้เป็นสี สีแก่นขนุนให้ให้เป็นสีหม่นซะ ค่อนข้างศาสนาพุทธเนี่ยค่อนข้างให้ใช้เป็นสีหม่น เพราะยิ่งแต่ก่อนนี้เนี่ยเราไป ใช้ผ้าที่ทิ้งแล้ว นะแต่ก่อนเอ่อ เดี๋ยวนี้เขาเรียกทอดผ้าป่าจริงๆมันต้องเอาผ้าที่ทิ้งแล้วนะไปแขวนไว้ตามต้นไม้ต้นอะไร นะเสร็จแล้วก็ บางทีผ้าห่อศพบ้างอย่างเงี้ย นะต้องเอามาย้อมน้ำฝาดเอามาใช้เพราะฉะนั้นสีจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นสีหมองจะไม่ใช่ไม่ใช่สีสดใสสวยงามเพราะเราไม่แข่งกับ คนโลกโลกเขา ว่านักบวชเนี่ยจะต้องเป็น สีน้ำตาลที่เป็นเชิงหรือสีเหลืองที่เป็นเชิงหม่นเป็นเชิงหมองลงมานะไม่ไม่ไม่ไปแข่งกับพวกโลกโลกีเขา นะอันนี้อันนี้ให้เราเข้าใจไม่เกี่ยวว่า ว่าเป็นอะไรนะถ้าเป็นเถระ บวชเกินกว่าสิบพรรษาแล้วใช้สีเข้ม เอ่อถ้าเพิ่งบวชใหม่ใช้สีอ่อนๆเพราะว่ายังเพิ่งบวชยังอ่อนอยู่ไม่เกี่ยวเลย นะเรื่องสีเข้มสีอ่อนไม่เกี่ยวเพียงแต่ว่าบางทีบวชมาเนี่ยบวชมานานเข้านานเข้าอย่างอาตมาเนี่ย แค่จีวรผืนนี้นี่ย้อมมาตั้ง สามครั้งแล้วจีวรผืนนี้ ใช้มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว ย้อมมาตั้งสามครั้งแล้ว จีวรผืนนี้ เพราะว่าพอใช้ไปใช้ไปมันก็ซีดมันก็ตกไปเรื่อย นะก็ต้องย้อมพอย้อมใหม่ทีไรก็เข้มปึกเลยเพราะว่าย้อมเข้มๆไว้ก่อน ว่าเดี๋ยวใช้ไปใช้ไปสีมันจะซีดลงซีดลงโดนแดดโดนฝนโดนอะไรซักล้างบ้างมันจะอ่อนลงไปจางลงไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็อธิบายพอให้เข้าใจนะ ส่วนข้อสองถามว่าพระชั้นสูงไม่บิณฑบาตผิดวินัยสงฆ์หรือไม่ คืออันนี้อาตมาบอกแล้วถ้าศึกษา ตามบัญญัติ ตอนจะบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีให้นิสัยสี่ด้วย คือเป็นนิสัยอ่ะถ้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาแล้วต้องทำให้เป็นนิสัย มีง่ายๆอยู่สี่ข้อ หนึ่ง ก็ต้องบิณฑบาต ใช่ไหม เรานึกถึงศีลกันเนี่ย หรือไอ้นึกถึงปัจจัยสี่ของของฆราวาสอ่ะมันจะคล้ายๆกัน อ่ะปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง อ่ะสมมติอาหารใช่ไหมเนี่ยคือเป็นนิสัยเลยพระจะต้องไปบิณฑบาต อ่าอาหารเสร็จเลย เครื่องนุ่งห่มนี่แหละ เครื่องนุ่งห่มก็จะต้องใช้ จีวร ใช้ ผ้าสามผืน อ่าคือพูดง่ายๆว่าอย่าไปมากๆอย่าไปต้องแหมโอ้โหจีวรก็ต้องมีเยอะแยะมีหลายผืนอะไร นะพยายาม ยิ่งถ้าหัดใช้ผ้าบังสุกุลได้ หมายถึงผ้าที่เขาทิ้งแล้วได้เนี่ยก็ยิ่งดีมันจะขาดบ้างก็หัดปะหัดชุนถ้ามันยังพอใช้ได้ อันเนี้ยฝึกให้เป็นนิสัย อ้าวข้อสาม ที่อยู่อาศัย สำหรับพระเนี่ยท่านก็บอกว่าอ้าวหัดให้อยู่โคนไม้บ้างอยู่ในที่ที่มันไม่ต้องไปมีบ้านช่องไม่ต้องมี กุฏอะไรที่มันต้องโอ้โหสวยสดงดงามอะไร บางทีปักกฎก็ได้ อยู่ใต้ต้นไม้อะไรเนี่ยก็หัดฝึก อันนี้ฝึกให้เป็นนิสัย แต่เดี๋ยวนี้อย่างว่านะถ้าพระในเมืองบางทีไปหา <laughs> ที่ปักที่อะไรมันลำบากหน่อย เพราะว่าเขาก็สร้างเป็นตึกรามบ้านช่องไปหมดแต่อย่างน้อยๆก็เอาก็อยู่ให้มันเรียบๆง่ายๆแล้วกัน ใช่ไหมอย่าไปมีเฟอร์นิเจอร์ไปมีอะไรเยอะๆแยะๆนั่นแหละอย่าไปมีแหมต้องมีตู้เย็นพัดลมทีวีอะไรไม่ต้องไปมี นะเป็นนักบวชแล้วควรจะมักน้อยควรจะสันโดษ เอาส่วนข้อที่สี่อ่ะ ปัจจัยข้อที่สี่คืออะไร ยารักษาโรคแต่ถ้าสำหรับพระ พุทธเจ้าท่านบอกอ่ะถ้ามีโยมมาถวาย เภสัชนะก็คือยา ถ้าถวายยาเนี่ยอ้าวท่านก็ฉันรักษาโรคไปไปแต่ไม่มีผู้ที่จะมาถวายยาท่าน ท่านก็ให้ใช้อะไร พระเจ้าท่านให้ใช้อะไร เออก็ให้ใช้น้ำมูดเน่าหรือเอาพูดง่ายๆดีกว่า บางทีเราอาจจะเคยได้ยินเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ เอ่อเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่มึง มีทั้งออกทีวีมีทั้งลงหนังสือพิมพ์ ว่าเขาดื่มฉี่กันนะนะ อ่ะอันนี้ฝึกเป็นนิสัยท่านจะมาเป็นนักบวชแล้ว ไม่มีหยูกยาอะไรที่ไหนรักษาก็หัด ดื่มฉี่ รักษาโรค อ่ะอันนี้เป็นสูตรที่พระเจ้าสอนให้เนี่ยเป็นนิสัยสี่อย่าง ซึ่งใครทำได้ก็นี่แหละแสดงว่ามีนิสัยของนักบวชอยู่มีนิสัยของภิกษุที่เป็น สมณเอ่อเป็น เอ่ออะไรลูกศิษย์ที่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อยู่ ส่วนผู้ที่ท่านไม่ทำท่านอาจจะมีเหตุมี ความจำเป็นอะไร นะถ้าบางครั้งบางคราวก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นนิสัยอย่างอื่นแล้วอ่ะ คราวนี้ชักจะไม่มีนิสัยสี่ข้อนี้แล้วเหลืออยู่ อ้าวอาตมาก็อยากจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่รู้ จะเป็น นักบวช ได้ บริสุทธิ์บริบูรณ์จริงไหมและถ้าอย่างนั้น เพราะอันนี้นี้ นะก็
ท่านท่านครับ
ก็ อธิบายให้ฟัง
ผมขอนมัสการด้วยความเคารพยิ่งฮะ เอ่อผมตั้งข้อสังเกตว่า ผมเป็นเด็กวัดเก่าเนี่ย ในประเทศไทยขณะนี้มีพระหนึ่งสายป่าคือวัดหลวงตา สองสายของอโศก สามของธรรมกายสี่หลวงพ่อ หลวงปู่พุทธาสห้าทั่วๆไป ถ้าถามผมต่อหน้า พระคุณเจ้าและเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยผมสามารถกราบ สายของท่านด้วยความเคารพยิ่งคือหน้าผากติดดินทุกครั้ง ผมไม่ได้เข้าไปสัมผัสมากแต่รู้ว่าขณะนี้พระคุณเจ้าคือหลวงพี่จะรู้ว่าในสายของหลวงพี่เนี่ยมีกี่รูปในโลกนี้
ตอนนี้มีทั้งหมดนะร่วมสามสิบปีมานี่ มีทั้งหมด
ไม่ถึงสองร้อย
หนึ่งร้อยสี่รูป
ครับผม เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ผมเข้าใจ แล้วก็ ดีใจ เพราะว่าในในสายของท่านเนี่ยจะจะเดินธุดงค์เนี่ยผมเคยนิมนต์ก็ไม่ไม่ไม่ยอมขึ้น ก็ได้สนทนาธรรมกันสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าขอให้เป็นกำลังใจต่อไปแล้วก็ผมอยากจะอาราธนาเวลาอยู่ใกล้ๆเนี่ย น่าจะไปแถวโรงเรียนผมผมจะพยายามนะเพราะเพราะผมอยู่ใกล้หลวงหลวงพี่ชิน ท่านท่านชินทำเวลาทำ ทำการการสอนจนน่าสงสารผมมั่นใจว่าศาสนาจะกลับมา แน่นอน เพราะว่าเป็นมันเป็นทองแต่ไม่ใช่ทองเมืองกาญครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเมื่อพวกเราได้มาตรงนี้แล้วเนี่ย กะเหรี่ยงที่อยู่แถวแม่ฮ่องสอนไม่เคยฆ่าตัวตาย กะเหรี่ยงที่อยู่แถวเมืองกาญตักบาตรทุกวันไม่เคยฆ่าตัวตายเหมือนคนกรุงเทพเพราะนิยมแต่วัตถุเพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะให้ balance ตัวเองเขารู้เองครับ ก็ผมก็ขอให้กำลังใจพระคุณเจ้าด้วยความนอบน้อมแล้วก็ถ้าเผื่อพวกเรา จะอาราธนา กลุ่มของท่านพระคุณเจ้าไปไปเทศให้ลูกศิษย์ฟังก็คงจะไม่รังเกียจแล้วก็ขอให้กำลังใจด้วยความเคารพครับผม
สาธุ
ไม่ถามก็รู้นะ
อ่ะเดี๋ยวจะมาเวลาคงเหลือไม่มากนะรู้สึกว่านี่คำถามมาเยอะเลยคงจะตอบได้แค่สั้นๆนะนะ อ่ะสำหรับแผ่นนี้เนี่ยข้อที่สามถามว่า พระสร้างศาสนสถานใหม่ ทำถูกต้องตามหลักพระวินัยหรือไม่อย่างไร อาตมาว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆศาสนสถานเนี่ยจะเป็นวัดวาอารามต่างๆนะ ตัวโบสถ์ตัววิหารตัวอะไรต่างๆอาตมาว่าไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เพียงแต่ว่าอย่าสร้างให้มัน ต้อง อะไรอะวิลิสมาลาคือจะต้องให้มัน สวยสดงดงามอะไรจนเกินไปนักก็แล้วกันควรควรที่จะมุ่งประโยชน์ คือสร้างแล้วเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ ได้ดีหรือว่าได้มากผมมุ่งตรงนั้น แต่ถ้ามันจะไปเดือดร้อนจนถึงขั้นโอ้โห ต้องใช้เงินทองเยอะแยะมากมายญาติโยมก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยอาตมาว่ามันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ญาติโยม มันถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายาม นะเล็กเข้าไว้น้อยเข้าไว้ อ่า แล้วก็สร้างให้มันเรียบง่ายอาตมาว่าจะมีประโยชน์ได้มากกว่า ส่วนพระวินัยเนี่ยพระวินัยก็มีอยู่แล้วอ่ะมีกำหนดมีอะไรอยู่แล้ว ถ้าพระท่านเนี่ยถ้าท่านจะกำหนดให้สร้างอะไรนี่ท่านก็ต้องกำหนดที่ด้วยนะกำหนดที่แล้วกำหนดให้สร้างมาอย่างนั้นอย่างนี้ อาตมาคิดว่าท่านก็คงไม่ไปทำให้มันผิดพระวินัยหรอก เอาข้อที่สี่พระคุณเจ้าเคยมี มิติสัมผัส กับนรกสวรรค์และการระลึกชาติหรือไม่อย่างไร โอ้โหแค่ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยตอบกันเป็นวันๆเลยนะเนี่ย เอาว่าสัมผัสกับนรกสวรรค์ไหมสัมผัสบ่อย แต่ก่อนเนี่ยอาตมาถึงบอกว่าโอ้โหรู้เลยว่าแต่ก่อนไม่รู้นะว่าอย่างนั้นคือนรก ทุกวันเนี่ยอาตมามาพบสวรรค์แล้วอาตมาถึงได้รู้โอ้แต่ก่อนนี่เราอยู่ในนรกถึงได้รู้ สวรรค์ทุกวันนี้เนี่ยจิตใจปลอดโปร่งสบาย ไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยถือสาอะไรใครเขา เพราะนรกเนี่ยคือความสภาพคือสภาวะจิตที่เร่าร้อนนั่นเองเขาเรียกว่านรก อันนี้พุทธเจ้าตรัสยืนยันไว้เลยในพระไตรปิฎกเลยท่านบอกว่านรกก็คือสภาวะที่เร่าร้อนใจนั่นเอง เราจะได้ยินสำนวนที่เขาบอกว่าสวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจมันก็อยู่อยู่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> ที่จริงแล้ว มันมันอยู่ที่ใจเรา นะไม่ใช่ว่าต้องเจาะบาดาลลงไปใต้ดินแล้วถึงจะไปเจอนรก นะต้องขี่เครื่องบินขึ้นไปแล้วถึงจะไปเจอสวรรค์มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไอ้อย่างนั้นมันไม่ไม่ใช่ เป็นการเปรียบเปรยพระเจ้าท่านเปรียบเปรยเอาไว้ วันสัมผัสอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ย นะ คนทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้เจอนรกสวรรค์อยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้เจอนรกตอนนี้เจอสวรรค์แล้ว ถ้าเป็นสวรรค์แท้ ไม่ใช่สวรรค์เบี่ยงนะ ถ้าเป็นสวรรค์แท้แล้วเนี่ย จิตใจเรานี่จะสบายอกสบายใจ นะเจอเจออะไรใครเขาเราก็มีใจที่ดีๆกับคนอื่นเขานี่สวรรค์แท้ แต่ถ้าสวรรค์ปลอมมีสวรรค์ปลอมเหมือนกัน สวรรค์ปลอมคือเราเอาแต่สบายของเราคนเดียวนะ คนอื่นเขาจะ เจ๊งเขาจะฉิบหายพายป่วงเขาจะ ทุกข์ทรมานยังไงเรื่องของเขาฉันไม่สนใจด้วยอันนี้สวรรค์ลวงยังเป็นสวรรค์ปลอมอยู่ ยังไม่ใช่สวรรค์จริงสวรรค์จริงนี่ก็อยู่ในโลกนี้ด้วยกันน่ะ เราสบายเราได้ดีแล้วก็น่าที่จะให้คนอื่นดีด้วยเพราะศาสนาพุทธเนี่ยถึงได้บอกว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ต้องมีทั้งสองส่วน ถ้าเราเอาแต่ตัวเรารอด แล้วก็ปล่อยให้คนอื่นทุกข์ยากลำบากปล่อยให้คนอื่นยังอยู่ในนรก เราขึ้นสวรรค์คนเดียวพออย่างนี้ไม่ใช่หลักการของศาสนาพุทธ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ ให้รู้ไว้ส่วนการระลึกชาติไม่ยากเลย ระลึกชาตินี่ง่ายมากแต่เอาแบบของพุทธนะ <laughs> คุณอย่าไปนึกแบบระลึกชาติที่อะไรนะเมื่อชาติที่แล้วอ่ะที่ที่เรา มีชีวิตอยู่ในชาติที่แล้วอ่ะจนกระทั่งตายตายเสร็จแล้วมาเกิดในชาตินี้โอ้โหบางทีอันนั้นระลึกยาก พระอรหันต์บางรูปยังระลึกไม่ได้เลย พระอรหันต์บางรูปมันไม่มี ปัญญาที่จะไประลึกชาติแบบนั้นหรอก แต่ระลึกชาติที่ถูกต้องที่แท้จริง ที่ถือว่าเป็นคุณวิเศษของศาสนาพุทธระลึกชาตินี่หมายถึงการที่เราเนี่ยสามารถที่จะนึกถอยไปเนี่ยตั้งแต่วินาทีวินาทีนี้คุณจับได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยคุณระลึกระลึกนี่คือการรู้ อ่าระลึกนี่คือการรู้ตัวขึ้นมา อ รู้ชาตินี่แปลว่าการเกิด เข้าใจไหมระลึกชาติเนี่ยคือรู้การเกิดรู้อะไรเกิดโดยเฉพาะรู้กิเลสเกิด โอ้โหตอนนี้เกิดกิเลสขึ้นมาแล้ว ปัจจุบันนี้คุณระลึกได้ไหมทันทีนี้เลย หรือบางทีตอนนี้โกรธไปแล้วนะโกรธไปตั้งห้านาทีแล้ว ยังไม่ทันรู้เลย พอเลยไปห้านาทีแล้วโอ้โหถึงเพิ่งนึกได้โอ้โหเมื่อกี้เราไม่น่าด่าเขาไปเลยนะ เราไม่น่าไปทุบไปตีเขาเลยนะคือไปรู้ตัวเอาคือไประลึกชาติได้เอาเมื่อพ้นห้านาทีไปแล้วบางคน นี่นี่คือการระลึกชาติแบบของพุทธ มันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยชอบไปเข้าใจแบบโอ้โหระลึกชาติที่ต้องวูน ย้อนไป กี่ชาติกี่ชาติที่เกิดมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยล้านปีอะไรเนี่ย เอาอันนั้นต้องต้องเก่งมากๆหรือว่าต้อง เอ่อศึกษาต้องปฏิบัติจนกระทั่ง ไปได้ไกลๆอย่างนั้น พุทธเจ้านี่ระลึกย้อนไปได้ไกลๆแต่ไม่ได้หมายความว่าคนระลึกย้อนอย่างนั้นจะคือคนบรรลุธรรม คนบรรลุธรรมไม่ระลึกย้อนอย่างนั้นก็ได้แต่ ต้องระลึกย้อนอย่างที่อาตมาบอกนี้ต้องระลึกให้ได้ คือต้องจับกิเลสให้ได้ทัน นะไม่ว่าจะวินาทีนี้หรือวินาทีที่แล้ว ต้องจับให้ได้แล้วจับได้แล้วทำยังไง ถ้าใครศึกษาธรรมะของศาสนาพุทธ เราจะรู้เรื่องของวิชาสามใช่ไหม วิชาแรกก็คือ บุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยระลึกชาติเนี่ยแหละ อ่าใช่ไหมแล้วก็ต่อไปจุตูปปาตญาณก็คือรู้การเกิดการดับ เห็นไหมเพราะเมื่อคุณระลึกได้คุณรู้ได้คุณจับกิเลสได้ คุณถึงจะเริ่มแล้วอ่ารู้ว่าเนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้วกิเลสเกิดแล้วเอ้ยมันจะทำให้มันดับได้ยังไง คุณจะต้องรู้แล้วก็ต้องทำ พอทำได้แล้วมันถึงจะไปถึงที่สุดคือได้อาสวัคยญาณ คือได้ญาณที่รู้ว่าเออนี่เดี๋ยวนี้นี่ โอ้โหสมมติคนติด บุหรี่ โอ้โหอยากอยากสูบอยากสูบ เห็นแล้วยังเห็นนรกก็ยัง เห็นนรกของความอยากบุหรี่อย่างที่มันเกิดขึ้น ถ้าคุณจับได้ว่าโอ้โหนี่นรกเกิดแล้วหนอ ใช่ไหม กิเลสตัวนี้มันเกิดแล้วมันเล่นงานเราอยู่แล้วเราทุกข์ทรมานเพราะมันอยู่ตอนเนี้ย คุณจับได้เสร็จคุณก็อ่าหาวิธีแล้วที่จะดับมัน อ่าบางทีฝืนบางที กลั้นใจไว้ ยังไงก็ไม่ไปสูบมันละ หรือบางทีหาอะไรมาอมแทนอย่าไปสูบบุหรี่มัน อย่างเงี้ยคนนี้กำลังหาวิธีดับแล้ว ดับไอ้ความใคร่ดับความอยากในบุหรี่นี้